สวัสดีครับ ฟาร์มไส้เดือนนายตัวสอครับ วันนี้พามาทำอาหารไก่ครับ สูตรของทางฟาร์มเองครับ ก็จะมีแนะนำเลย ก็จะมี ต้นกล้วยนะฮะหยวกกล้วยสับ นะ หยวกกล้วยนะฮะ อันนี้ผมหั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นต้นกล้วยหน่อกล้วยฮะที่เรา ตัดแต่ง ออกจากกอนะฮะ เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียประโยชน์จากวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผักตบชวานะ ผักตบเนี่ย อันนี้ก็หั่นแล้ว เหมือนกัน นะก็หนดอยู่ในสระนะฮะ กินทานกับส้มตำก็อร่อย เอามานึ่งเอามาต้มนะฮะกินกับส้มตำนะฮะ แล้วก็ใบที่มัน ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะนอกจากเราหมักเป็น ปุ๋ยหมักแล้วก็ เอานำมาทำให้ไก่กินนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่คือหญ้าหวานนะฮะ หญ้าหวานอิสราเอลนะฮะ อวบๆงามๆเลย นะฮะ ผมก็จะมาหั่นนะฮะแล้วก็ทำเป็นส่วนผสม เห็นหรือเปล่า หั่นออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ ก็จะนำทั้ง3ส่วนนะฮะมา ผสม กันให้เข้า แล้วก็มีปลายข้าวลำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกากน้ำตาลนะฮะแต่ที่นี้ผมหากากน้ำตาลยังไม่ได้ ก็เลยใช้เป็น น้ำตาลทรายแดงนะฮะ เพื่อผสมแล้วก็หมักไว้ นะครับจะให้ไก่ กินนะเพื่อลดต้นทุนนะฮะ คือที่จับดูคือผมซื้อลำมา2กระสอบนะ200 บาท ปกติถ้าเราไม่ทำอันนี้ มันจะตกอยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2กระสอบนะแต่ทีนี้ผมมาใช้อันนี้ก็คือใช้ลำประมาณ4ถ้วยนะ ผสมกับ เนี่ย อันนี้สักครึ่งหนึ่ง นี่ประมาณนี้ส่วนผสมก็ประมาณนี้ ถังเล็กนะฮะอันนี้ผมกะว่าจะทำเป็น2มื้อ นะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะใช้ลำอยู่ประมาณสัก5ถ้วย นะ ถ้ามีกากน้ำตาลมันจะ ดีเลยเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เดี๋ยวคงต้องเข้าไปหาซื้อในตลาดนะฮะ ก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะฮะเป็นทางเลือกของคนที่ ประหยัด ต้นทุนในการผลิตนะฮะ ก็วันนี้สวัสดีครับผม